ธรรมชาติ ธรรมชาติ งดงาม ธรรมชาติงดงาม เถียงนาพายิ้ม พามาเบิ่งผีเสื้อ บินมาเกาะอยู่หัวเข่าผู้ข้าค่ะ
อิหยัง
ผีเสื้อบินมาเกาะหัวเข่าแม่แดงดู
อุ้ย
แวบๆอยู่
สิได้เงินบ่น่ะ
จะได้เงินเหรอ
อืม
ไม่ยอมหนีเลยนี่ พามาเบิ่งผีเสื้อพี่น้องเอ้ย บินมาเกาะหัวเข่าข่อย บ่ยอมหนีเลย แวบๆอยู่นี่ เออ นี่ล่ะ
อุ้ยงามบ่
น่ารักดี
ถ่ายไว้งามบ่
งาม ถ่ายเป็นวิดีโอ